ผมขอบอกทุกคนเลยนะครับว่า mod นี้เนี่ยเป็น mod ในฝันของใครหลายๆคนที่เล่น จี ที เอ นะครับผมถามว่าทำไมเพราะว่าเจ้า mod ตัวนี้นะครับเปลี่ยนรถทุกคันที่อยู่ในเมืองของเกม จี ที เอ ห้า นะครับให้กลายเป็นรถในชีวิตจริงเออโคตรสุดแล้วก็ไม่พอนะครับผมเจ้า mod ตัวนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนสถานที่ในเกม จี ที เอ ห้า ให้เป็นสถานที่จริงๆในเมืองแคลิฟอร์เนียแล้วก็ไม่พอเจ้า mod ตัวนี้นะครับได้เพิ่มสถานที่ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำถนนให้มันสมจริงขึ้นการเพิ่มกิจวัตรประจำวันของ เอ็น พี ซี การเปลี่ยนแปลงแลนด์มาร์คต่างๆในเมืองลอสแซนโตสนะครับให้ตรงตามฉบับของเมืองแคลิฟอร์เนียลอสแองเจลิสในชีวิตจริงนะครับผมถ้าใครที่ตามหา mod ที่มอบความสมจริงแบบนี้ให้ทุกคนอยู่นะครับเจ้า mod ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับผมเอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม จี ที เอ ห้า และ mod วันนี้ที่จะมาสอนทุกคนลงการบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับผม mod ที่เราจะมาสอนลงกันในวันนี้นะครับมีชื่อว่า จี ที เอ ห้า Real Life นะครับผมบวกกับตัว L A Revo สองจุดศูนย์ นะครับทุกคนนี่ทุกคนดูรถของแฟรงคลินนะครับปกติรถของแฟรงคลินเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผมนี่คือหลังจากที่เราลง mod มาแล้วนะครับผมรถทุกคันในเกม จี ที เอ ห้า นะครับจะกลายเป็นรถที่มีอยู่ในชีวิตจริงเออรถของแฟรงคลินก็เลยกลายเป็นรถ Dodge Charger นะครับ เอส อาร์ ที Daytona นะครับผมเออแล้วนี่ก็มอเตอร์ไซค์ของแฟรงคลินนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นยี่ห้อ Honda นะครับรุ่นอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับขออภัยด้วย อ่ะนี่นะครับเจ้า mod วันนี้เนี่ยเราได้รับการสนับสนุนมาจากคุณนอยเลเซอร์นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณนอยเลเซอร์ด้วยที่สนับสนุนเจ้า mod ตัวนี้มาให้ผมได้ทำคลิปสอนลงในช่องนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณนอยเลเซอร์ด้วยแหมคลิปที่แล้วเนี่ยเรียกผิดเป็นนอยอีโวนะเขินเลยอ่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณนอยเลเซอร์ด้วยจริงๆนะครับที่สนับสนุน mod ภาพสวยมาให้เราได้สอนลงกันแต่ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับทุกคนเจ้า mod ภาพสวยตัวนี้เนี่ยผมใช้คู่กับ ReShade ของน้อง ซี อาร์ เจ สามเก้าศูนย์นะครับเขาทำ ReShade ที่มีชื่อว่า High End ReShade ซึ่งผมคิดว่า ReShade ตัวนี้นะครับมันสวยกว่า อี เอ็น บี ของตัว จี ที เอ ห้า Real Life นะครับผมก็เลยจะมาสอนทุกคนลงเจ้า mod จี ที เอ ห้า Real Life ตัวนี้นะครับคู่กับ ReShade High End ของน้อง ซี อาร์ เจ สามเก้าศูนย์ นะครับอ่าทุกคนลองสังเกตรถบนถนนดีๆนะครับตอนนี้รถทุกคันบนถนนเนี่ยกลายเป็นรถในชีวิตจริงแล้วนะครับทุกคนนี่ข้างหน้าเรา Lamborghini Gallardo นะครับผมคันด้านหน้าเราก็เป็น McLaren ที่สุดยอดมากนะครับทุกคนเจ้า mod ตัวนี้บนถนนใหญ่เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของถนนด้วยนะครับเพราะว่าเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยมันพ่วงตัว L A Revo สองจุดศูนย์ เข้ามาด้วยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นป้ายโฆษณาหรือสถานที่ต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วยนะครับทุกคนนี่ป้ายโฆษณามันก็จะมาเป็นโฆษณาที่อยู่ในชีวิตจริงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นป้ายโฆษณาสินค้าภาพยนตร์ต่างๆเนี่ยคือมาจากชีวิตจริงเลยนะครับผมนี่ทุกคน จี ที อาร์ โอ้โหก็สุดแล้วถ้าทุกคนลองสังเกตดีๆนะครับเมื่อกี้จะมี เอ็น พี ซี เนี่ยยืนเล่นกีตาร์อยู่ข้างทางด้วยนะครับเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มกิจวัตรประจำวันให้กับ เอ็น พี ซี ประชาชนในเมืองลอสซานโตสนะครับผม นี่ครับทุกคนป้ายโฆษณาของซีรีส์เรื่อง Better Call Saul นะครับผมบอกเลยว่าใครที่เป็นผู้เล่นสายลึกของ จี ที เอ เนี่ยไม่ควรพลาดซีรีส์เรื่อง Breaking Bad กับ Better Call Saul นะครับผมใครที่อยากให้ จี ที เอ มันทำออกมาเป็นหนังหรือเป็นซีรีส์เนี่ยผมว่า Breaking Bad เนี่ยใกล้เคียงกับเรื่องราวของตัวละครใน จี ที เอ ที่สุดแล้วนะครับผมนี่นะครับทุกคนพวกร้านค้าต่างๆเนี่ยก็จะมาจากชีวิตจริงเลยนะครับผมนี่ Best Buy อะไรพวกนี้นะครับผมสังเกตมาแล้วนะครับว่าต้นไม้เนี่ยมันสวยขึ้นก็จริงแต่ว่าต้นไม้เนี่ยสู้ของ เอ็น วี อี ไม่ได้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูสภาพอากาศกันนะครับว่าเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยเรื่องสภาพอากาศเนี่ยเขาสุดไหมอ่ะตอนนี้เป็น Extra Sunny อยู่นะครับอ่ะเจ้า mod ตัวนี้ก็จะมีก้อนเมฆด้วยนะครับผมต่อมาก็จะเป็น Clear Cloudy Smog Smog โอ้โหค่อนข้างหมอกค่อนข้างจัดเลยนะครับผมนี่ขนาด Smog นะต่อมาก็เป็น Foggy อันนี้ค่อนข้างแสบตาเลยนะครับผม Overcast อ่ะ Overcast ก็ดูดีอยู่นะครับถือว่าใช้ได้แล้วก็ Rain อุ้ย อุ้ยทุกคนดูผมปรับสภาพอากาศเป็นฝนตกนะแล้วคือเราเห็นฝนมันตกมาเป็นแบบทิศทางของมันเลยอ่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะแล้วก็ถ้า storm stormy คือแบบฝนตกหนักพายุเข้าเนี่ยทัศนวิสัยในการมองถนนของเราเนี่ยมันก็จะลดลงไปด้วยนะครับผมถือว่าเจ๋งมากเลยนะครับเจ้า mod ตัวนี้ นี่ทุกคนเทสลาครับทุกคนนี่เข้ามาด้านในเนี่ยยังไม่มีรถนะรู้สึกว่ารถมันอาจจะยังไม่ spawn หรืออะไรก็ไม่รู้แต่มันมีคนนะครับมีพนักงานแล้วก็มีลูกค้านะครับมาติดต่อขอซื้อรถด้วยนี่คือ mod ตัวนี้มันแบบใส่ใจรายละเอียดมากนะครับค่อนข้างสุดเลยนี่ครับทุกคนตรงนี้เนี่ยต้นไม้เพิ่มเข้ามาเยอะมากนะครับผมผมรู้สึกว่าเขาน่าจะเพิ่มมาให้มันใกล้เคียงกับลอสแองเจลิสหรือแคลิฟอร์เนียในชีวิตจริงนะครับผมอ่าเดี๋ยวด้านหน้าเนี่ยจะมีแลนด์มาร์คอยู่จุดหนึ่งนะครับที่ผมแบบอยากพาทุกคนไปดูมากอ่าเดี๋ยวเรารีบไปกันเลยดีกว่านะครับผมอืมแถวทะเลทรายดูดีขึ้นมาเลยนะนี่ครับทุกคนมันมีรถตำรวจออกมาขับตามเมืองแล้วนะถ้าทุกคนจำได้นะครับ จี ที เอ ห้า นะครับเป็น จี ที เอ ภาคแรกที่เขาตัดรถตำรวจออกไปจากในเมืองนะครับผมพวกรถตำรวจที่ขับลาดตระเวนอยู่ในเมืองเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับผมแต่ mod ตัวนี้นะครับได้นำรถตำรวจกลับเข้ามาขับลาดตระเวนตามเมืองนะครับผมทำให้เราสามารถมองเห็นพวกรถลาดตระเวนของตำรวจเนี่ยอยู่ตามเมืองเหมือน จี ที เอ ภาคก่อนๆแล้วนะครับผมนี่นะครับทุกคนเราก็มาถึงแลนด์มาร์คที่ผมอยากจะพาทุกคนมาดูแล้วนะครับผมนั่นก็คือไอเกียนั่นเองนะครับผมนี่บอกแล้วไงว่าเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนสถานที่ในเกมเนี่ยให้กลายเป็นสถานที่ในชีวิตจริงนะครับผมแล้วก็เหลือบมาเห็นแมคลาเรนคันนี้นะครับอยากขับมากขออนุญาตนะครับงัดเลยแล้วกันอ่านี่ทุกคนนี่ก็จะเป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกมนั่นก็คือสลอสันซูเปอร์มอลล์นั่นเองนะครับผมเป็นห้างสรรพสินค้าที่เราสามารถเข้าไปได้จริงๆนะครับผมแล้วก็จะมีพวก เอ็น พี ซี เข้ามาช้อปปิ้งสินค้าอยู่ด้านในอ่าถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับผมนี่นี่ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน mod ตัวนี้นะครับผมมี Nike Adidas โอ้โหจัดเต็มมากมันก็จะมี เอ็น พี ซี นะครับเข้ามาเลือกซื้อเลือกช้อปปิ้งสินค้านะครับนี่ตรงนี้เขามีการขายทีวีด้วยนะครับผม เจ๋งมาก แล้วก็มี Xbox ไหน Xbox วะ ไม่เห็น Xbox ให้แต่มีป้าย Xbox ถือว่าแจ่มเลยนะครับเจ้า mod ตัวนี้ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปข้างนอกกันดีกว่า ออกมามันจะมี Mustang จอดอยู่ใช่ป่ะน่า Mustang ขออนุญาตงัดไปเลยแล้วกันนะครับ สวยมาก คือเล่น mod นี้เนี่ยมองไปทางไหนก็มีแต่รถสวยๆนะครับ รายละเอียดรถแต่ละคันที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็สวยด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ากะเพิ่มเข้ามาเอาปริมาณอย่างเดียว คือคุณภาพของแต่ละโมเดลเนี่ยก็สวยเลยนะครับ จัดว่าละเอียดมากๆนะครับทุกคน จริงๆ mod ตัวนี้เนี่ยยังมีอะไรอีกหลายอย่างนะครับที่เพิ่มเข้ามา แต่บอกได้เลยนะครับว่าเอามาให้ดูในคลิปเดียวเนี่ยคงไม่หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือป้ายโฆษณาที่มีเพิ่มเข้ามานะครับ รวมไปถึงพวกศิลปะประติมากรรมตามกำแพงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ มันมีเพิ่มมาเยอะมากๆ เอาเป็นว่าใครที่จะลง mod ตัวนี้นะครับก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับผม คือ mod มันใหญ่แล้วก็ mod มันเยอะจริงๆ แล้วมันเพิ่มแอนิเมชันการปล้นรถเข้ามาด้วยนะครับสำหรับใครที่มีปืนอยู่ในมือแล้วก็ไปขโมยรถจาก เอ็น พี ซี เนี่ยถือว่าละเอียดมากๆเลยครับ โอเค ถ้าใครอยากลง mod ตัวนี้แล้วนะครับ ผมรบกวนทุกคนนะครับฝากกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์นะครับผมและใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์การสอนลง mod หรือพาไปดู mod เจ๋งๆแบบนี้อีกเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผมเอาละครับถ้าใครอยากลง mod ตัวนี้แล้วนะครับเช็คให้ดีก่อนนะครับว่าทุกคนลง mod พื้นฐานมาแล้ว ถ้าใครยังไม่มี mod พื้นฐานเนี่ยกดไปตรง description นะครับผมจะทิ้งลิงก์วิธีการลง mod พื้นฐานเอาไว้ให้ทุกคนแล้วนะครับผมไปลง mod พื้นฐานมาก่อนแล้วก็มาลงเจ้า mod ตัวนี้นะครับผมใครที่มี mod ภาพสวยอยู่ก็เคลียร์ mod ภาพสวยตัวเก่าออกก่อนนะครับก่อนที่จะลง mod ตัวนี้เพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับผมเดี๋ยวเราไปลงเจ้า mod GTA ห้า Real Life ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน เอาละครับทุกคนทีนี้ในส่วนของขั้นตอนการลงนะครับผมหลังจากที่ทุกคนลง mod พื้นฐานมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะครับทุกคนตัวแรกเลยก็จะเป็นพระเอกของ mod ตัวนี้นะครับนั่นก็คือตัว GTA ห้า Real แล้วก็ L.A.Revo สองจุดศูนย์ นะครับผมอ่ะซึ่ง mod ทุกตัวนะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ทุกคนนะครับตรงด้านล่าง description เลยก็กดเข้าไปมันจะพาเพื่อนๆมาหน้านี้นะครับในส่วนของ GTA ห้า Real พอมาหน้านี้นะครับให้ทุกคนสมัคร Patreon แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับผมพอมาหน้านี้นะครับให้ทุกคนมากด See all เจ็ด level ตรงนี้นะครับผมพอกด See all เจ็ด level ไปแล้วเนี่ยให้ทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับนี่นะครับทุกคนถ้าทุกคนอยากได้ mod ตัวนี้ไปเล่นแบบครบเครื่องเนี่ยทุกคนต้องจ่าย ยี่สิบเก้า ยูโรนะครับผมก็เตรียมเงินไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนกดจอย ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้าไปโหลดไฟล์ของระดับ Diamond มานะครับโอเค ต่อมานะครับผมเหมือนที่บอกไปในคลิปนะว่าเจ้าตัวไฟล์ภาพสวยของ GTA ห้า Real เนี่ยมันแบบทุเรศมากๆนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้ เพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้ผมจะแนะนำให้ทุกคนใช้ตัว ReShade นะครับผม ReShade เนี่ยเราจะใช้เป็น ReShade Preset ของน้อง ซี อาร์ เจ สามเก้าศูนย์ นะครับผมนี่นะครับเป็น ReShade Preset ที่มีชื่อว่า High End ตัวนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นคุณภาพของภาพจากตัว ReShade ตัวนี้นะครับผมเราก็จะใช้ตัว ReShade ตัวนี้นะครับในการเปลี่ยนสีสันเปลี่ยนภาพเปลี่ยนทัศนวิสัยนะครับให้มันสวยขึ้นนะครับผมซึ่งมันสวยจริงๆนะเจ้า ReShade ตัวนี้ หรือใครที่ไม่เชื่ออีกเนี่ยผมมีคลิปพิสูจน์นะครับว่าเจ้า ReShade ตัวนี้สวยจริงเวลาเข้ามาโหลด mod ตัวนี้เนี่ยก็สามารถมาดูตรงคอมเมนต์นะครับแล้วก็กดเข้ามาดูตรงคลิปที่ผมทิ้งเอาไว้ได้นะครับผมซึ่งมันสวยจริงๆ ให้ทุกคนมากดดาวน์โหลดปุ่มสีเขียวๆตรงนี้นะครับ อ่ะกดไปนะครับพอกดไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครเจ้าเว็บตัวนี้นะครับให้ทุกคนมากดปุ่มสีเขียวที่บอกว่าดาวน์โหลดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมพอกดไปแล้วนะครับมันก็จะเริ่มดาวน์โหลดให้เราทางซ้ายล่างแบบนี้เลยนะครับผมตอนนี้เราได้ preset ของ Reshade High End มาแล้วนะครับผมตอนนี้เรามี Reshade preset แล้วเราจะขาดตัวโปรแกรม Reshade ไปไม่ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับจะเอาไว้ติดตั้งให้ จี ที เอ ห้า เนี่ยสามารถรองรับไฟล์ Reshade preset ได้นั่นเองนะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับมากดดาวน์โหลดสีม่วงตรงนี้นะครับผมแล้วก็มากดคำว่าดาวน์โหลด Reshade สีเขียวตรงนี้นะครับผมกดดาวน์โหลดไปเลย อ่ะนี่นะครับพอทุกคนโหลดมาแล้วเนี่ยทุกคนจะได้มาเป็น สี่ ไฟล์แบบนี้นะครับผมไฟล์ตัวแรกก็จะเป็น ห้า Real Basement Pack นะครับผมก็ให้เรานะครับทำการแตกไฟล์ตัว ห้า Real Basement Pack แล้วก็ ห้า Real All Update มาก่อนนะครับทุกคนอ่ะทำการแตกไฟล์เลยครับ ซึ่งขนาดไฟล์ของเจ้า mod จี ที เอ ห้า Real ตัวนี้นะครับมีขนาดไฟล์ถึง สิบเอ็ด เกือบ สิบสอง กิกกันเลยนะครับทุกคนนี่ยังไม่รวมตัวอัปเดตนะครับตัวอัปเดตเนี่ยมีขนาดไฟล์ สี่ถึงห้า กิกกันเลยนะครับผมรวมเป็นทั้งหมดก็เกือบเกือบ สิบหก กิกนะครับคือจ่ายเงินซื้อ mod ตัวนี้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับ
Five minutes later.
โอเค ตอนนี้ตัว ห้า Real Basement Pack เนี่ยก็แตกไฟล์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างนานเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเอาไฟล์พวกนี้มาไว้บน external hard disk นะครับผมโอเค ต่อมาก็ทำการแตกไฟล์ตัว ห้า Real All Update เลยนะครับผม อ่ะ ตัวนี้ก็มีขนาดไฟล์เกือบ ห้า กิกนะครับผมก็ต้องรอมันแตกไฟล์อีกสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน
Five minutes later.
โอเค ตอนนี้ทั้ง สอง ตัวก็แตกไฟล์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโฟลเดอร์ของตัว five Real Basement Pack ก่อนนะครับ กดเข้าไป แล้วก็จะมีโฟลเดอร์ five Real อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ กดเข้าไปแล้วก็จะเจอโฟลเดอร์ที่เป็นการแยกไฟล์แต่ละประเภทของ mod ตัวนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อนเลยก็เป็นตัว Add-on นะครับผม ตัว Add-on เนี่ยไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ Add-on เนี่ยมันไม่ได้มีเยอะเหมือนตัว เอ็น วี อี นะครับ โฟลเดอร์ Add-on ของตัวนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับผม อ่ะ เผื่อใครอยากรู้นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นการทำให้ mod ตัวนี้นะครับสามารถใช้คู่กับ เอ็น วี อี ได้ อ่า ส่วนตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการลบ Basement Pack ของ L A Revo ส่วนตัวที่สามเนี่ย ตัวนี้จะเป็นการลบ Basement Pack ของ Real Traffic นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทุกอย่างในโฟลเดอร์ Add-on นะครับผม ส่วนโฟลเดอร์ที่สองนะครับ How to link Discord to Patreon เนี่ย อันนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับผม โฟลเดอร์ที่สามนะครับ Installation File ก็จะเป็นโฟลเดอร์ของ mod พวกนี้นะครับ อันนี้คือเราต้องลงทั้ง สาม อย่างเลยนะครับผม ตัวที่หนึ่งเนี่ยคือ L A Revo สองจุดศูนย์ ตัวที่สองเนี่ยเป็น Real Traffic Real Traffic เนี่ยมันจะเป็นการที่เราเปลี่ยนรถบนถนนนะครับให้เป็นรถในชีวิตจริง อ่า ส่วน L A Revo เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลง texture ของถนนนะครับ แล้วก็สถานที่ต่างๆ ให้มันเหมือนในชีวิตจริง โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ Heap Adjuster อันนี้ผมสอนทุกคนลงไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นมากในการลง mod ใหญ่ๆเนี่ย ถ้าไม่มี Heap Adjuster เนี่ย เกมเด้งแน่นอนนะครับผม ถ้าเราลง mod ใหญ่ๆไปเนี่ย แล้วไม่มีตัวนี้ก็คือเกมเด้งนะครับ ลองกดเข้าไปดูนี่ มันไม่มีไฟล์ Heap Adjuster มาให้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะลง Heap Adjuster ทุกคนต้องกดเข้าไปใน Notepad ตัวนี้นะครับ แล้วก็ก๊อปลิงก์ตัวนี้ไปวางใน Google นะครับ แล้วก็โหลดตัว Heap Adjuster มา อ่ะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิธีการลง Heap Adjuster ไว้ให้ตรงด้านล่างคอมเมนต์แล้วกันนะครับ ย้ำนะครับว่าวิธีลง Heap Adjuster เนี่ยอยู่ด้านล่างคอมเมนต์โอเค เดี๋ยวเรามาลงตัวแรกกันก่อนนะครับทุกคนตัว L A Revo สอง จุดศูนย์ อ่ะกดเข้าไปนะครับ นี่มันจะมีทั้งหมด ห้า part นะครับ ซึ่งไฟล์ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ อันนี้ของบางคนอาจจะไม่ได้เป็นไอคอน OpenIV ใช่ไหมครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมให้ทุกคนเปิด OpenIV บนคอมของเพื่อนๆขึ้นมานะครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เปิด OpenIV มาแล้วเนี่ยให้เรากดเปิด Edit Mode ทางด้านขวาบนนะครับแล้วก็กด yes ตรงนี้นะครับผม ทีนี้เราก็เปิดตัว L A Revo เมื่อกี้ขึ้นมานะครับผมที่มันมี ห้า part เนี่ยให้เราเอา part แรกนะครับ L A Revo สองจุดศูนย์ พี ที หนึ่ง เนี่ยลากเข้าไปใน OpenIV เลยนะครับผม Revo สองจุดศูนย์ นะครับก็ลงครบทั้ง ห้า part แล้วนะครับผมใช้เวลาหน่อยนึงแต่ก็ต้องลงให้ครบทุก part นะครับอย่าข้ามไม่งั้นเกมพังแน่นอนนะครับผมตอนนี้ก็ลงครบทั้ง ห้า part แล้วนะครับกดกลับไปที่โฟลเดอร์ก่อนหน้าเลยครับผมแล้วก็เข้ามาที่ Real Traffic ตรงนี้นะครับผมนี่ Real Traffic นะครับจะมีแค่ สาม part อันนี้ก็สบายหน่อยนะครับให้เราทำการลงให้ครบทุก part เหมือนกันนะครับผมลากเข้า OpenIV เลยครับทุกคน อ่ะ part ที่หนึ่งนะครับทำการลากเข้ามาแล้วก็กด install ตรงนี้นะครับเอาไปไว้ในโฟลเดอร์ mod เหมือนกันนะครับทุกคนกดไปแล้วก็กด install ตรงนี้นะครับรอให้มัน install ให้เสร็จจากนั้นแล้วก็ลงอีก สอง part ที่เหลือเลย แล้วนะครับผมไม่ต้องลงเพิ่ม เพราะว่า Heap Adjuster เนี่ยเป็นอะไรที่เราสมควรลงอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเริ่มที่จะลง mod GTA ห้า เนี่ยไม่มี Heap Adjuster เนี่ยเกมของเพื่อนๆเนี่ยมีโอกาสเด้งเยอะมากนะครับผมโอเค กดกลับไปที่โฟลเดอร์ก่อนหน้าเลยนะครับผมแล้วก็ สาม อย่างนี้นะครับเรามีครบแล้วเราก็กดกลับไปเลยอ่ะถ้ากดกลับมาที่หน้านี้แล้วนะครับยังเหลือโฟลเดอร์หนึ่งที่เรายังไม่ได้เข้าไปก็จะเป็นโฟลเดอร์ recommend setting นะครับอันนี้ recommend setting เนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปอ่านดูแล้วกันนะครับมันจะบอกว่าแรมการ์ดจอเนี่ยมีขนาดเท่านี้เราควรที่จะปรับเท่าไหร่นะครับอันนี้ทุกคนก็ลองไปอ่านแล้วก็ปรับตามกันดูนะครับถ้าคอมตัวเองเล่นไม่ไหวแล้วก็ปรับตามนี้เลยนะครับผมโอเค อันนี้ผมจะกดกลับไปข้างหน้านี้เลยนะครับเพราะว่าในโฟลเดอร์ basement เนี่ยเราลงครบหมดแล้วนะครับผมต่อมาเราจะมาดูที่โฟลเดอร์อัปเดตกันนะครับผมเรากดเข้าไปที่โฟลเดอร์อัปเดตเลยนะครับผมเข้าไปในโฟลเดอร์ ห้า Real All Update ครับ นี่แล้วตอนนี้นะครับมันก็จะมีโฟลเดอร์ add-on installation แล้วก็ real graphic นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูโฟลเดอร์ add-on กันก่อนเลยโฟลเดอร์ add-on เนี่ยจะเป็นโฟลเดอร์ที่สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถใช้คู่กับ mod อื่นๆได้นะครับ อันแรกก็จะเป็น Father and Son นะครับผม อันที่สองเนี่ยใครที่ลง mod ตำรวจมา แอล เอส พี ดี เอฟ อาร์ เนี่ยก็ต้องลงตัวนี้ด้วยนะครับผม โฟลเดอร์ที่สามนะครับก็จะเป็น Performance Boost ใครที่เล่นไม่ไหวใครที่รู้สึกว่าหน่วงไปแล้วไม่ชอบเนี่ยให้ลง Performance Boost เข้าไปด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเอาเลยนะครับว่าเราอยากจะได้ประมาณไหนแบบต่ำปานกลางสูงสูงมากแล้วก็เลือกเอาเลยนะครับเอาไปวางไว้ใน game config นั่นเองนะครับทุกคนโอเค กดกลับมา นี่กลับมาที่หน้านี้นะครับ ตรง installation file เนี่ยจะเป็นไฟล์อัปเดตที่เราต้องลงนะครับผม อันนี้คือเราต้องลงให้ครบทุกไฟล์นะครับ ไม่ใช่ว่าเราเห็นตัว ห้า Real October เนี่ยเป็นอัปเดตใหม่ล่าสุด เราลงเฉพาะตัว October อันนี้คือไม่ได้นะครับ เราต้องลงมาตั้งแต่ June July August September October ไล่มาแต่ละตัวนะครับผม ถ้าทุกคนเข้ามาตรง October เลยเนี่ย เกมเด้งแน่นอนนะครับ เกมพังชิบหายแน่นอนนะครับ โอเค ส่วนตัว Real Graphic เนี่ย วิสัยทัศน์ของ mod ภาพตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะลงแค่ ห้า Real Graphic ตัวนี้นะครับ ในส่วนของ อี เอ็น บี เนี่ยเราไม่ต้องลงนะครับ เพราะว่ามันไม่สวยแล้วก็ค่อนข้างทุเรศด้วย ตัว อี เอ็น บี เนี่ยไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับ ไม่ต้องเอามันไปไว้ในตัวเกม GTA ห้า เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปใช้ตัว ReShade แทนนะครับทุกคน โอเค อ่ะโอเค มาตรงที่ installation file นะครับผม เราทำการลงอัปเดตแต่ละเดือนให้ครบเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่อันที่ หนึ่ง เลยนะครับ ห้า Real June สองพันยี่สิบเอ็ด โอเคครับทุกคนตอนนี้ ห้า Real ก็อัปเดตครบจนมาถึงเดือนตุลาแล้วนะครับผมไฟล์ของผมนะครับตอนนี้เดือนตุลาเป็นอัปเดตล่าสุดของผมเฉพาะของผมนะครับวันนี้วันที่ลงคลิปเป็นวันที่ ห้า เดือน สิบเอ็ด นะครับอัปเดตของเดือนตุลาเนี่ยเป็นอัปเดตตัวล่าสุดของ mod ห้า Real นะครับผมใครที่มีตัวที่ หก หรือตัวที่ เจ็ด เนี่ยทุกคนก็ต้องอัปเดตให้ครบนะครับผมอ่ะโอเคตอนนี้ของผมก็อัปเดตครบแล้วนะครับผมก็จะกดกลับมาโฟลเดอร์ก่อนหน้าเลยทีนี้ตัวสุดท้ายก็จะอยู่ใน Real Graphic นะครับผมก็กดเข้าไปเลยนี่นะครับตัว ห้า Real Graphic เราจะลงแค่ ห้า Real Graphic นะครับทุกคนตัว อี เอ็น บี เนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจนะครับไม่ต้องไปลงด้วยโอเคให้ทุกคนนะครับลากตัว ห้า Real Graphic เนี่ยเข้าไปในโฟลเดอร์ของ OpenIV เลยนะครับผม โอเคแล้วก็มากด install ตรงนี้นะครับเลือกไปที่โฟลเดอร์ mod เหมือนเดิมแล้วก็มากด install ตรงนี้นะครับผมแล้วก็รอมัน install ให้เสร็จนะครับตัวนี้ใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียว นี่นะครับ install เสร็จแล้วก็ให้เรากด close ได้เลย แล้วก็กลับมาที่หน้านี้นะครับทุกคนพอกลับมาที่หน้านี้นะครับตัวที่เราเหลืออยู่เนี่ยก็จะเป็นตัว High End Reshade ของ ซี ไอ เจ สามเก้าศูนย์ นะครับที่เรายังไม่ได้แตกไฟล์แล้วก็ทำการแตกไฟล์เลยนะครับทุกคนพอทำการแตกไฟล์ตัว Reshade ตัวนี้นะครับเปิดไปในโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มานะครับเข้าไปในโฟลเดอร์ High End Reshade Preset ตัวที่เราต้องลงนะครับจะมีชื่อว่า High End Reshade Preset ตัวนี้นะครับให้เราลากมันไปไว้หน้าเกมของ จี ที เอ ห้า เลยนะครับผมลากผ่าน OpenIV ก็ได้ถ้าทุกคนเปิด Edit Mode อยู่นะนี่นะครับตอนนี้ OpenIV ของผมเนี่ยเป็นหน้าเกม จี ที เอ ห้า อยู่นะครับให้ทุกคนลากไฟล์ตัว High End Reshade Preset เนี่ยเข้าไปไว้ตรงหน้าเกม จี ที เอ ห้า ของทุกคนเลยนะครับอ่ะตอนนี้ก็ลากเข้าไปแล้วนะครับนี่นะครับทุกคน High End Reshade Preset เนี่ยก็เข้ามาอยู่ในไฟล์เกม จี ที เอ ห้า ของผมแล้วนะครับอ่ะเผื่อทุกคนงงนะครับเผื่อทุกคนไม่เคยลากอะไรมาไว้หน้าเกมผ่าน OpenIV เดี๋ยวผมจะเปิดโฟลเดอร์เกม จี ที เอ ห้า ให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับผมอ่ะนี่ก็จะเป็นโฟลเดอร์เกม จี ที เอ ห้า ของผมนะครับนี่นะครับทุกคนตัว High End Reshade Preset เนี่ยก็เข้ามาอยู่ในไฟล์เกม จี ที เอ ห้า แล้วนะครับผมโอเคครับทุกคนก็น่าจะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับว่าเราลากอะไรไปไว้หน้าเกมของ จี ที เอ ห้า บน OpenIV เนี่ยหน้าเกม จี ที เอ ห้า ของโฟลเดอร์เราเนี่ยมันก็จะเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็นไฟล์เดียวกันนะครับผมโอเคทีนี้นะครับเราลงตัว preset ไปแล้วเหลือตัวโปรแกรม Reshade ที่เรายังไม่ได้ลงนะครับให้เรามากดดับเบิลคลิกที่ Reshade Setup ตรงนี้นะครับ นี่แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรามากดที่ click here to select a game ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรามากด browse ตรงนี้นะครับทุกคน พอกด browse แล้วนะครับ ให้เราไปยังโฟลเดอร์ที่เราเก็บเกม GTA ห้า ไว้นะครับผม นี่ของผมก็จะเก็บไว้ใน Steam Library Steam App Common Grand Theft Auto V นะครับผม แล้วก็มาที่ GTA ห้า ตรงนี้นะครับผม เลือก GTA มันก็จะทำการโหลดตัว preset ตัวนี้นะครับผม นี่ตอนนี้สีสันในเกม GTA ห้า เนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับผม นี่นะครับทุกคนหน้าเมนูของ GTA ห้า เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ซึ่งภาพด้านหลังที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เมืองเนี่ยเป็นเมืองแคลิฟอร์เนียจริง ๆ เลยนะครับผม แต่คนเนี่ยไม่ใช่ของจริงนะ คนเนี่ยเป็น ทรี ดี โมเดลนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าตรงด้านบนซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นเครดิตของคนทำนะครับผม อ่ะ ซึ่ง ซี เจ เนี่ยมาไงก็ไม่รู้นะครับผม แต่ไอคอนของ GTA ห้า เนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนมาเป็น Grand Theft Auto Real California แล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นคำว่า Story Mode ใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนจากคำว่า Story Mode เนี่ยกลายมาเป็นคำว่า Head up to California แล้วนะครับผม ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็จะแปลว่ามุ่งหน้าสู่แคลิฟอร์เนียนั่นเองนะครับผม นี่อลังการมากเจ้า mod ตัวนี้ เอาเป็นว่าเราไม่รอช้านะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่า mod เนี่ยลงติดหรือเปล่า กดเข้าไปเลยครับผม มุ่งหน้าสู่แคลิฟอร์เนีย อ่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเมืองกันว่ารถของ เอ็น พี ซี บนถนนเนี่ยเปลี่ยนไปหรือยัง แล้วก็มีสถานที่จริงๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาหรือยังนะครับผม ถ้ามันมีเข้ามาแล้วก็แสดงว่า mod ที่เราลงมาเนี่ยเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม คือ mod ติดทุกอย่าง อ่ะ เผื่อใครอยากจะเห็น setting ที่ผมปรับไว้ตอนนี้นะครับผม อันนี้คือผมปรับไม่สุดด้วยนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กผมเนี่ยมันค่อนข้างกากเลย อ่ะ ผมปรับไว้ประมาณนี้เผื่อใครอยากจะปรับตามก็ตามสบายเลยนะครับทุกคน โอเค นี่นะครับ นี่ทุกคนตอนนี้รถของแฟรงคลินก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับผม ไม่รับอ่ะ เออ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเวลาดูนะครับ จะเปลี่ยนเป็นช่วงตอนกลางวัน อ่ะ สักเจ็ดโมง นี่สีสันคือสวยเลยนะครับผม ในเรื่องของสภาพอากาศนะครับ เหมือนที่บอกไปตอนต้นคลิปว่ามันไม่สามารถสู้ เอ็น วี อี ได้นะครับผม ส่วนตัวผมคือสภาพอากาศเนี่ยผมชอบของ เอ็น วี อี มากกว่า แต่อย่างหนึ่งที่ mod ตัวนี้นะครับสู้ เอ็น วี อี ไม่ได้ก็คือในเรื่องของแสงเงาแล้วก็การสะท้อนแสงนะครับ เอ็น วี อี เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับตรงนี้ แต่พระเอกของเจ้า mod ตัวนี้นะครับแน่นอนว่าไม่ใช่แสงเงา เพราะว่ามันคือการเปลี่ยนรถบนท้องถนนนะครับให้กลายเป็นรถที่มีอยู่ในชีวิตจริงนะครับผมมีอยู่บนโลกจริง ๆ แล้วก็เปลี่ยนสถานที่ต่างๆนะครับให้เป็นสถานที่ที่อยู่ในชีวิตจริงด้วยนะครับผมซึ่งเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าสุดมากๆนะครับในส่วนของตรงนี้ทำออกมาได้แบบถือว่าเป็น mod ที่ทะเยอทะยานมากนะครับผมนี่ และก่อนจากกันไปนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณนอยเลเซอร์ด้วยนะครับที่ส่งเจ้า mod ตัวนี้มาให้ผมได้สอนวิธีลงให้กับทุกคนในช่องนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณนอยเลเซอร์ด้วยนะครับซึ่งก็ส่ง mod ภาพสวยมาให้ผมหลายตัวมาก ผมก็ต้องขอขอบคุณเขาด้วยจริงๆนะครับผมแบบส่งกันมาให้เยอะมาก ขอขอบคุณจริงๆนะครับผมต่อมาก็ต้องขอขอบคุณ ReShade จากน้อง ซี อาร์ เจ สามเก้าศูนย์ นะครับที่มี ReShade ดีๆสวยๆแบบนี้มาให้เราใช้คู่กับเจ้า mod ตัวนี้นะครับผมโอเค ใครที่ชื่นชอบ mod ตัวนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์นะครับผม แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์การสอนลง mod ภาพสวยแบบนี้ใน GTA ห้า เนี่ย ก็ฝากทุกคนกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผม เพื่อที่จะได้ไม่ต้องพลาดคอนเทนต์การสอนลง mod ภาพสวยแบบนี้อีกในอนาคตนะครับทุกคน โอเค และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ ก่อนจบคลิปผมขอขโมยรถอีกคันหนึ่งแล้วกันนะครับผม แม่ไม่ไหวจริงๆเลยนะ คือ mod ตัวนี้เนี่ยรถสวยทุกคันเลย อ่ะไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในวันหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม